คิวและเดียในวันบันเทิงครับ
มาพูดถึงละครฟอร์มยักษ์ของช่องวัน 31 อย่างเรื่องวันทองกันนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าปล่อยกระแสตัวอย่างอะไรออกไปอุ้ยกระแสดีมากหลายคนถามกันเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะออกอากาศ วันนี้เราขอเอาใจแฟนๆละครวันทองกันนะคุณผู้ชมกับที่มาของวันทอง ว่าเธอคือใครแล้วทำไมถึงโดนตราหน้าว่าเป็นหญิงสองใจ เธอจะพูดในมุมของเธอถ้าพร้อมแล้วไปติดตามค่ะ
วันทองสองใจ
ผู้หญิงสองใจ
เลือกไม่ได้ว่าจะอยู่กับใคร
แม่วันทองสองใจ
สองใจ
สองใจ
ทำไมไม่เลือกใครเลย
นั่นคือภาพจำเกี่ยวกับวันทอง
วันทองผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าสองใจมานานกว่า 200 ปี เธอต้องตายเพราะเธอไม่เลือก หรือเพราะเธอไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่อยากได้ชื่อว่าสองใจ สมควรที่จะถูกประหารชีวิตหรอ วันทองอ่ะเป็นโปรเจกต์ที่พี่อยากเอาวรรณกรรมที่คลาสสิกมาตีความใหม่เล่าในมุมของตัวละครมุมอื่นอย่างเช่นขุนช้างขุนแผนเราเล่ามุมวันทอง แน่นอนว่าเราต้องศึกษาอย่างละเอียดพี่อ่านจนจบเสภาโอ้โหเสภาหนาขนาดนี้เป็นร้อยกว่าบทอะ ขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นวรรณกรรมชาวบ้านเป็นเรื่องของชาวบ้านอยุธยา
วรรณคดีเรื่องอื่นเนี่ยตัวละครหลักเนี่ยจะเป็นเจ้าหมดเลยแต่พอมาขุนช้างขุนแผนตัวละครคือชาวบ้านมันเชื่อมโยงกับชีวิตมันเลยทำให้คนรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกเข้าใจตัวละครได้ง่ายขึ้น
ตัวละครทุกตัวมันสนุกไปหมด
มีครบรสทั้งเรื่องรัก เรื่องรบ แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงรักหักสวาทซึ่งสนุกมากครับ คือถึงแม้ว่าจะชื่อเรื่องว่าขุนช้างขุนแผนแต่ว่าต้นตอที่ทำให้เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยก็คือผู้หญิงที่ชื่อว่าวันทองหรือชื่อเดิมว่านางพิมพิลาไลยนี่แหละครับ นางคือตัวละครที่ถูกมองข้ามถึงแม้ว่าจะเป็นประเด็นสำคัญของเรื่องก็เถอะ สิ่งหนึ่งที่ฝังอยู่ในหัวคนไทยมายาวนานมากๆก็คือการไปตีตรานางวันทองว่าเป็นหญิงสองใจถ้าเราลองมาคิดดีๆเราลองลืมทุกอย่างไปให้หมดก่อนลองดูซิว่าชีวิตของนางวันทองเจออะไรมาบ้าง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับนำไปสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตนางวันทองก็คือตอนที่พระพันวษาให้เลือกว่าจะอยู่กับใครแน่นอนว่าผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งที่ไม่คุ้นเคยกับการคิดตัดสินใจแบบนี้ช็อกเหวอทำอะไรไม่ถูกทำให้นางวันทองเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่กับใครก็เลยทำให้นางถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงสองใจตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอก ที่อยากได้ชื่อว่าสองใจแปลว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มากระทำกับเขาก็เลยรู้สึกว่าน่าทำอยากรู้ว่าทำไมวันทองถึงสองใจ
จากจุดเริ่มต้นแนวคิดกับคำถามที่ว่าทำไมวันทองถึงสองใจ กลายมาเป็นละครฟอร์มยักษ์ในปี 2021 ผ่านฝีมือของผู้กำกับอย่างสันสีแก้วหล่อและทัพนักแสดงระดับคุณภาพ มาถ่ายทอดเรื่องราวที่ตีความใหม่โดยเล่าผ่านมุมมองของผู้หญิงที่ชื่อวันทอง
มันคือการเล่าใหม่เล่าจากมุมมองของผู้หญิงมันก็ต้องขยายจะได้มาตอบประเด็นตรงที่มีคนถามว่าวันทองสองใจไหมแล้ววันทองเกิดผิดยุคหรือเปล่า
ตัววันทองที่จะต้องเป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยพี่เลือกให้เขาคิดและทำแบบคนสมัยนี้เพราะพอลงรายละเอียดเรื่องแล้วพี่รู้สึกวันทองเกิดผิดยุค
คือความคิดของวันทองเนี่ยเป็นผู้หญิงยุคใหม่สมัยก่อนเนี่ยการที่ผู้ชายจะมีเมียหลายคนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติและผู้หญิงยุคนั้นก็จะแบบเข้าใจได้แต่ตัววันทองเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่รับไม่ได้ฉันทนให้ลูกต้องโตมาในเรือน ที่ผัวมีหลายเมียเป็นเรื่องปกติธรรมดาแบบนี้ไม่ได้
ทุกคนจะงงกับ attitude ของแม่วันทองมากว่าแทนที่จะให้ผัวมีเมียเยอะๆซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลก
เราทำให้คนปีพศนี้ดูการจะทำให้วรรณกรรมเป็นที่น่าสนใจไม่ใช่เป็นแบบอุ๊ยโบราณคร่ำครึมันต้องตีความในมุมของคนสมัยนี้แหละ
ยังไงเองก็ต้องแต่งกับไอ้ช้าง
แล้วถ้าฉันไม่ยอมล่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่อยู่ๆวันหนึ่งมีสิทธิ์ลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็นของตัวเองเป็นสิทธิเสรีภาพที่ผู้หญิงควรจะมีตั้งนานแล้วนะทำให้วันทองในตอนท้ายว่าจะถูกประหารชีวิตไหมมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มันสมควรเหรอที่เขาจะถูกด่าแล้วเขามีข้อแก้ตัวอะไรไหมอะอย่างน้อยทำให้คนเข้าใจว่าเฮ้ยเขาผิดหรือเปล่า
พวกเขารู้จักชื่อข้า ก่อนตัวข้าด้วยซ้ำ
การประหารชีวิตของผู้หญิงคนนี้จะไม่ใช่แค่การประหารชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกด่าว่าเป็นผู้หญิงสองใจแต่มันเป็นการบอกถึงว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดและทำด้วยเหตุผลของตัวเองสมควรที่จะถูกประหารชีวิตหรอก็เลยกลายเป็นวันทอง 2021
อีวันทอง เลือกมา ว่าเองจะอยู่กับใคร
เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากน่าจะเป็นสิ่งที่พลิกมุมมองที่หลายคนมีต่อนางวันทองซึ่งผมว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะมาทำความรู้จักนางวันทองเสียใหม่
อยากให้คนดูถกเถียงกันถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงใครถูกใครผิด
ทำไมทุกคนถึงต้องพูดว่าวันทองสองใจเราต้องมาดูกัน
เรียนพบกับเรื่องราวที่เล่าผ่านมุมมองของผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าสองใจมานานกว่า200 ปีและในวันนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริง